ทดสอบ เอ็ม แอล จี นะผม โอ้โห เดี๋ยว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  ตายก็ตายครับ มีคนเข้าเฟซมา อือหือ เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Mister หนึ่งเกมเมอร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟ แนว PvP นะผมนะโอเคนี่นี่ก็คือจุดเกิดนะครับผมโอเคมันจะสมัครยากหน่อยนะครับผมเซิร์ฟนี้บางคนไม่รู้นะก็สมัครเหมือนเซิร์ฟยิงปืนเลยนะ R E G I S T E R ตามด้วยรหัสของเรานะครับผมปุ๊บแล้วก็กดถัดไปนะครับสมมติว่าพอเรากดถัดไปแล้วนะครับมันจะขึ้นเป็นตัวสีฟ้าๆนะครับว่าเราสมัครได้ไหมแล้วก็พิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็กดถัดไปอีกก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นี่ครับมันจะขึ้นสีฟ้า password re enter password to confirm นะครับก็คือ แล้วก็พิมพ์รหัสอีกก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับผมโอเค นะใครงงใครงง งงก็ ก็พยายามอย่างงนะฟู้ดก็คืออาหารนะครับผมเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเค อันนี้ล่ะ shop นะครับคุกกี้อะไรก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมเอาง่ายๆคือเขาเปิดใหม่นะฮะนี่ก็คือ อะไรคิวเหรอตรงนี้ เป็นคิดเหรอ นี่ก็ info นะผม ปั๊บ อือหือ info ได้อะไรอันนี้ นะครับอันนี้ล่ะ info เหมือนกัน ปั๊บ อือหืออันนี้ล่ะ info เหมือนกัน วิธีการไปเล่นนะผม อ๋อ ยังไม่ได้กดเลยสัส หรือว่ามือไปโดนวะนั่นแหละ นี่ อันนี้คือตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว ตีแม่งเลยโอ้อันนี้คือตรง PvP นะผม ตายมึงตายอ่านี่ครับอันนี้คือตรง PvP นะฮะ ปั๊บนี่ ยังเมามันเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับผม แนว PvP โดยเฉพาะเลยนะครับผม อืมไม่มีมินิเกมอะไรมาแทรกนะฮะ อือหืออือหือ โอ้โหอย่างนี้ต้องมีเหลืองกันแน่ อย่างนี้ต้องมีเหลืองกันแน่ฮะ โอ้ตายแล้วตายแล้วก็พิมพ์ เอช ยู บี นะผมอ้าวมึงอย่ามาตีกูดิสัส เอช ยู บี ปั๊บ what what อือหือ โอเคโอเคถ้างั้นยังไม่กลับสปาวนะครับดูสิอือหือใหญ่มากเลยตรง PvP นะครับโอเคจะเห็นได้ว่าผมใส่ เอ็ม แอล จี ปืนด้วยนะผมก็คือทดสอบนะฮะทดสอบ ทดสอบ เอ็ม แอล จี นะผมโอ้โห เดี๋ยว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  ตายก็ตายครับมีคนเข้าเฟซมา อือหือ มาครับตอนนี้เอาจริงแล้ว มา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  โอ้โหทำไมมันหันหน้าขึ้นฟ้าเมื่อกี้ โอ้โหแหลกชิบหายว่ะ ไม่น่าอัดเลยตอน PvP เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ฟันแม่งเลยครับ อือหือ โอเค โอเค อือหือ นะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ใครชอบคลิปนี้กด Like นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยไปเลยละกันนะ